ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกดติดตามส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับเพื่อนๆและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่พระอินทร์ไพ่พระรามได้สอนสามเหรียญไพ่สุครีบและพาลี เฮงยืนหนึ่งด้านงานราชการทหารตำรวจผู้ใหญ่ส่งเสริมได้ของถูกใจจากคนรัก สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายนผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวขาวเหลืองสันทัดอายุมากกว่านำโชคมาให้ ยังมีโชคดีจากการเจรจาการตกลงการติดต่อ สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจหวังไว้ครับธุรกิจบริการงานบันเทิงโดดเด่นเป็นพิเศษช่วงกลางสัปดาห์วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยาใครที่โสดจะได้เพื่อนเป็นแฟนจะได้แฟนเป็นเพื่อนระวังเรื่องของทางเดินอาหารและสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านในวันที่ สิบสอง สิบสาม และวันที่ สิบหก กันยายนครับทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล ห้า หนึ่ง เก้า สอง ราบรื่นรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทำบุญถวายอาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรใส่บาตรถวายเพลเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดอิราชาคตะรสาทั้งหมด สิบห้า จบและสวดมังคลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ขันธกุมารไพ่วงล้อโชคไพ่เจ้าชายดาบไพ่เจ้าหญิงถ้วยนางมณโฑเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ได้แก่คุณที่เกิดในวันอังคาร เคียงคู่กันกับวันเสาร์เลยนะครับธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์งานประจำก้าวหน้ารุ่งเรืองบริวารสนับสนุนผู้ใหญ่ส่งเสริม สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนมีเรื่องให้ตัดสินใจในงานเดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยครับซื้อมาขายไปโดดเด่นเป็นพิเศษรับทรัพย์ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยายน ผู้ชายผิวขาวและผู้ชายผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่าผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ในสัปดาห์นี้ครับยังมีโชคก้อนใหญ่ในช่วงเวลา สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนจากการเดินทางและจากคนใกล้ชิดครับที่ยังโสดมีเกณฑ์พบรักแบบไม่คาดฝันทั้งจากการเดินทางการติดต่อประสานงานคนที่มีคู่แล้วมีโอกาสขยายครอบครัวมีบุตร ซื้อบ้านระมัดระวังทางเดินหายใจและระวังสมาชิกในครอบครัวเจ็บป่วย ทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้บริจาคที่ดิน บริจาคอิฐหินดินปูนทราย สร้างอาคาร หรือถาวรวัตถุ สะพาน ถนน เป็นสาธารณกุศล เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงผู้ใหญ่และเพศตรงข้ามนำโชคดีมาให้ สวดติหังจะโตโรทีนังทั้งหมด แปด จบ และสวดบารมี สามสิบ ทัศเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดในวันพุธกลางวัน ได้อิทธิพลของไพ่เดอะมูน พระจันทร์ หนุมานแผลงฤทธิ์แปดเหรียญ และไพ่สรัสวดี ราชินีแห่งถ้วย เฮงยืนหนึ่ง ด้านวิชาการครูอาจารย์ ธุรกิจของสวยงาม บิวตี้ วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า งานประจำโดดเด่น บริวารสนับสนุนให้โชคครับ สัปดาห์นี้ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน และยังต้องระวังของหายอีกด้วยครับ ความรักสัปดาห์นี้พบเจอจากการเดินทางติดต่อประสานงาน และจะได้มีเกณฑ์ติดต่อกับเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมในเรื่องของการงานและธุรกิจครับ สุขภาพแข็งแรงขึ้น ได้หมอดี ได้ยาดี ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สี่ สอง ห้า หก เป็นชุดเลขหมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความรักและความสุข สร้างทานบารมีกับผู้สูงวัยและคนชรา สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธ สิบเจ็ด จบ และสวดอภยปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดในวันพุธกลางคืน ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานครองเมือง สี่คฑา ห้าคฑา ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ และสี่เหรียญพลักษ์ถือสอน เฮงยืนหนึ่งในเรื่องได้ของถูกใจและยังมีโชคด้วยครับ แต่สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายได้ ทั้งจากตัวเราเอง ความประมาทและบริวาร งานประจำโดดเด่นผู้ใหญ่ส่งเสริม มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง การปรับเปลี่ยนงาน ได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆ ต้องระวังโดนเพ่งเล็งหรือจ้องจับผิดจากคนรอบข้าง แต่ถือเป็นการระวังตัวและพิสูจน์ความสามารถไปในตัวด้วยครับ การเจรจามีเกณฑ์เลื่อนล่าช้าตกลงยังไม่ได้อย่างที่คาดหวัง ต้องเตรียมแผนสองแผนสามไว้รองรับนะครับ วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนมีข่าวดี บริวารนำโชคมาให้ ส่วนเรื่องความรักสัปดาห์นี้พักไว้ก่อนครับ สุขภาพระวังกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจ ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สาม สี่ หก เจ็ด เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงการเดินทางนำมาซึ่งความรักและความสุข ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าไฟ เป็นการชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคะพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เดวิลไพ่เจ้าชายถ้วยพระลบและไพ่พระแม่โพสพหรือเจ้าหญิงเหรียญ เฮงยืนหนึ่งธุรกิจอาหารเครื่องดื่มการเกษตรเกษตรแปรรูปโดดเด่นเป็นพิเศษครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยาต้องระวังคำพูดอาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดและยังต้องระมัดระวังอารมณ์ของคนรอบข้างอีกด้วย สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนมีช่องทางธุรกิจการงานใหม่มีผู้ใหญ่ส่งเสริมธุรกิจอาหารเครื่องดื่มก้าวหน้าโดดเด่นครับผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่าผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้และยังได้โชคจากสัตว์เลี้ยงอีกด้วยครับความรักจะได้รับข่าวดีจากครอบครัวการมีบุตรการซื้อบ้าน ได้รับของถูกใจจากคนรักครับระมัดระวังเส้นเลือดความดันหัวใจ ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเหนือเป็นทิศมงคล สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เป็นชุดเลขมงคล ประสบความสำเร็จด้วยคำพูดและมีชื่อเสียงยืนหนึ่งจากผู้ใหญ่ส่งเสริม ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปลาหน้าเขียงเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสามวิสะเทพะทั้งหมดสิบเก้าจบและสวดอังคุลิมาลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่เจ็ดถ้วยนางอัปสรทศกัณฐ์แพ้ความไพ่ห้าถ้วยไพ่หนุมานพรอดรักและหกเหรียญ เฮงยืนหนึ่งเรื่องรักครับยืนเฉยๆเขาก็รักก็ทักไลน์มามีข่าวดีจากคนรักจากครอบครัวคนโสดยังได้เจอคนถูกใจใช่เลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยาความรักเรียกว่าแฮปปี้กระดีกระดากันเลยทีเดียวครับการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารงานด้านสื่อสารองค์กร บริหารบุคคลโดดเด่นเป็นพิเศษ สิบสามถึงสิบหก กันยามีผู้ใหญ่ส่งเสริมได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆแม้จะมีเรื่องอึดอัดใจหรือหงุดหงิดใจอยู่บ้างแต่จะทำได้สำเร็จตามการมอบหมายงานครับที่ยังโสดสัปดาห์นี้จะได้พบรักจากการทำงานที่มีคู่เสน่ห์แรงเป็นพิเศษช่วงปลายสัปดาห์ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายังต้องระวังรักซ้อนอีกด้วยครับ ระวังสุขภาพสายตาและทางเดินหายใจ ทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สอง หก เจ็ด แปด เป็นชุดเลขมงคล มีความหมายถึงการเดินทางนำมาซึ่งความรักและโชคลาภ ทำบุญเด็กกำพร้าเด็กพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดโพชฌังคปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คนที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่พาลีพบนางมณโฑสองถ้วย ไพ่พระตรีมูรติ ราชาเหรียญ ไพ่พาลีได้ชัย จอมพลัง เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์คู่กันกับวันอังคารได้แก่คุณที่เกิดวันเสาร์ครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ คนรักนำโชคมาให้ คนโสดพบรักแบบไม่คาดฝันครับ องค์พระตรีมูรติประทานพร สัปดาห์นี้มีโอกาสอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระตรีมูรติ จะเป็นที่หน้า เดอะสตรีท รัชดา หรือที่ ซี ที ดับเบิลยู Central World อาร์ Walk ราชประสงค์ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สัปดาห์นี้มีเวลาให้กับครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวบ้าง ไปทานอาหารบ้าง สิ่งที่คิดเอาไว้จะสำเร็จสมปรารถนาจากดาวจอมพลังและดาวความกตัญญูครับ ธุรกิจได้มิตรที่ดีขยายกิจการงาน งานประจำที่กดดัน จะพลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีมีชัย มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยาต้องระมัดระวังสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว แต่โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการงาน มีความก้าวหน้า การสอบการแข่งขัน ได้รับชัยชนะรวมไปถึงนักกีฬาครับ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศใต้เป็นทิศมงคล หก เจ็ด แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงอำนาจบารมี มีพลังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักครับ ทำบุญทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สัปดาห์นี้สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดทัชคปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พิเภกเลือกข้างอัลชิมี ไพ่พระรามครองราช ไพ่สิบเหรียญ ไพ่นางสีดาลุยไฟหรือเจ้าชายคฑา ยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจขนส่งโลจิสติก งานด้านต่างประเทศ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ กลางสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก กันยามีเรื่องให้ตัดสินใจในงาน สัปดาห์นี้ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กันยาการลงทุนได้รับผลตอบแทนดี ช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ต้องระมัดระวังเรื่องของการเสียเงินซ่อมยานพาหนะนะครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์มีโชคจากการเดินทาง มีโชคจากบริวาร ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดตัวเล็กอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ความรักที่ยังค้างคาต้องตัดสินใจให้ชัดเจนเด็ดขาด จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ที่มีคู่ครอบครัวมีความสุข และยังมีข่าวดีจากคนรักด้วยครับ สุขภาพต้องระมัดระวังระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลม ทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล หนึ่ง หก สี่ เก้า หก สี่ เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความรักและการประสบความสำเร็จชื่อเสียง ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะบริจาคหนังสือธรรมะ เผยแพร่ธรรมะ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดอาตานาติยปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์กลับมาพบกับดวงประจำสัปดาห์และผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งและกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับเพื่อนๆ และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเอง สวัสดีครับ